คดีของนายเดวิดถูกเปรียบเทียบว่าเหมือนกับเป็นการเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว เพราะว่าจากต้นสายปลายเหตุ การทำร้ายร่างกายถูกขยายผลไปหลายเรื่องนะคะ รวมไปถึงการตรวจสอบธุรกิจปางช้างที่นายเดวิดทำอยู่ด้วย ตอนนี้มีการตั้งข้อสังเกตจากคนเลี้ยงช้างในหลายจังหวัดว่าการอ้างตัวเป็นองค์กรดูแลช้าง จะเป็นเพียงข้ออ้างเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจหรือไม่ และเรียกร้องให้มีการขยายผลตรวจสอบไปยังปางช้างอื่นๆที่อาจจะมีพฤติกรรมคล้ายกัน และคาดว่าน่าจะมีมากกว่า เจ็ดสิบ แห่งทั่วประเทศค่ะ การตรวจสอบปางช้างของนายเดวิดนักธุรกิจชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม พบว่านายเดวิดเป็นเจ้าของช้างเพียงหนึ่งเชือก ส่วนอีก สิบสี่ เชือกอันนั้นเป็นช้างที่เช่ามา นายกสมาคมสหพันธ์ช้างไทยตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลเพื่อหวังรับเงินบริจาคจากต่างประเทศ รวมถึงได้เงินจากการทำธุรกิจปางช้างท่องเที่ยวหรือไม่ และยังอ้างว่ามีการให้ข้อมูลบิดเบือนโจมตีวิธีการเลี้ยงช้างของคนไทยว่าเข้าข่ายการทารุณกรรม จึงเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐขยายผลการตรวจสอบเพิ่มเติมไปยังปางช้างอื่นๆที่มีพฤติกรรมคล้ายกัน
ในในเชิงของจำนวนช้างน่าจะมีเป็นพันเชือกนะครับที่อยู่ในสังกัดของกลุ่มธุรกิจอ้างอนุรักษ์โดยใช้ความ น่าสงสารของช้างเนี่ยมาเป็นตัวดึงรายได้จากชาวต่างชาตินะครับส่วนจำนวนผู้ประกอบการ ในตอนที่ผมเรียกว่าผู้ประกอบการเนี่ยก็คือคนลงทุนเนี่ยแหละที่มาทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสัญชาติทางยุโรปหรือว่าสัญชาติไทยเองเนี่ยก็น่าจะมีประมาณถึงเจ็ดสิบรายนะครับผม แล้วคุณเดวิดก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในรายที่ถูกเปิดเผยยังมีอีกหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดทางภาคเหนือ ภาคกลางนะครับแล้วก็แม้กระทั่งทางภาคตะวันออกก็ยังมีองค์กรเหล่านี้แฝงตัวอยู่นะครับ
ด้านนายสิริศักดิ์ร่วมพัฒนารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ซึ่งดูแลช้างในศูนย์คชศึกษาหรือหมู่บ้านช้างบ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมนะครับบอกว่าตอนนี้มีช้างมากกว่า หกสิบ เชือกครับที่เดินทางไปรับจ้างในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆทั้งระยองเมืองพัทยาที่ชลบุรีแล้วก็ที่จังหวัดภูเก็ตครับค่าจ้างควานและช้างเนี่ยรวมกันอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทครับช้างรับจ้างส่วนใหญ่เนี่ยอายุจะไม่น้อยกว่า สิบห้า ปีนะครับทำงานนำเที่ยวตามสวนหรือให้บริการนั่งหลังช้างตามสวนธรรมชาตินอกจากค่าจ้างรายเดือนก็ยังมีเงินพิเศษที่คิดเพิ่มนาทีละหนึ่งบาทต่อเที่ยวนะครับแล้วก็มีเงินพิเศษจากนักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งรวมกับค่าจ้างแล้วจะมีรายได้ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนครับ
ส่วนการขนย้ายจะต้องนำตั๋วรูปพรรณช้างไปแจ้งย้ายณที่ว่าการอำเภอที่ช้างอาศัยอยู่และระบุถึงสถานที่ปลายทางที่รับโอนชื่อ จากนั้นสถานที่เอกชนก็ต้องลงนามยืนยันการรับช้างเข้าไปในสังกัด ส่งมาที่อำเภอต้นทางด้วย ซึ่งศูนย์คชศึกษาได้รับการติดต่อให้จัดช้าง และอีกนับร้อยเพื่อไปทำงาน ส่วนการเช่าหรือว่าจ้างช้างพิการเพื่อนำไปเปิดรับบริจาคนั้น ยืนยันว่าในจังหวัดสุรินทร์ยังไม่พบค่ะ เพราะว่าช้างสุรินทร์เป็นช้างเลี้ยงไม่ได้ทำงานหนัก และคาดว่าช้างที่เป็นข่าว อาจจะเป็นช้างรับจ้างขนไม้ตามแนวชายแดนที่มีอยู่ทั้งภาคเหนือและภาคใต้
ด้านนางแสงเดือนชัยเลิศผู้อำนวยการศูนย์บริบาลช้างจังหวัดเชียงใหม่ บอกว่าการแอบอ้างรับบริจาคช่วยช้างเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลครับแต่ก็ส่งผลกระทบในวงกว้างต่อวงการอนุรักษ์ช้างไทยด้วยรวมไปถึงการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์นะครับที่สำคัญมูลนิธิที่ให้การดูแลช้างหลายๆแห่งในไทยเนี่ยเพิ่งจะมีทุนทรัพย์ในการดูแลช้างได้อย่างเต็มที่หลังช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดนี้เองครับ
ข้อมูลของสมาคมสหพันธ์ช้างไทยบอกว่าแม้ไทยจะมีหน่วยงานดูแลช้าง แต่ว่าเป็นการทำงานแบบแยกส่วนค่ะ อย่างการจดทะเบียนช้างก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย ส่วนการดูแลสุขภาพช้างก็มาเป็นหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ จึงเสนอให้ภาครัฐมีหน่วยงานเฉพาะที่ทำงานแบบเบ็ดเสร็จ ดูแลรวมถึงติดตามผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับช้าง เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องไม่ให้มีการบิดเบือนข้อเท็จจริง